สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับ ก็เอาหัวข้อคำถามที่น่าสนใจสั้นๆนะครับ มาเล่าให้พวกเราฟังกัน แล้วก็เป็นชุดคำถามต่อเนื่องมาจากวันพุธที่ผ่านมานะครับ ใน Health and Beauty EP ที่ 87 นะครับ ที่พูดถึงเรื่องซิลิโคน คางนะครับ แล้วก็ล๊อคสกรูนะครับเนาะก็เป็นคำถามที่ต่อเนื่องกันก็เลย ขออนุญาตทำต่อเนื่องกันเลยนะครับ ในหัวข้อที่ว่าถ้าเสริมคางล๊อคสกรูแล้วเนี่ยเราสามารถทำการตรวจ MRI ได้ไหมนะครับ MRI คืออะไรนะครับ MRI ก็คือการเอ็กซเรย์ ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราเข้าไปในอุโมงค์คล้ายๆ CT ครับแต่แพงกว่า ถูกไหมครับเนาะก็ที่กังวลคือโลหะนะครับ เข้าเครื่อง MRI นะครับเนาะมันมีปัญหาไหมนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ MRI and Screw for Chin Augmentation ประเด็นมันคืออย่างนี้นะครับ เมื่อหลาย ๆ เดือนก่อนนะครับมันมีการ เป็นข่าวนะครับที่คนไข้ไปร้อยไหมทองจำได้ไหมครับไม่ร้อยไหมทองคำบนหน้านะครับเนาะ แล้วก็เข้าเครื่อง MRI นะครับแล้วทำให้เกิด หน้ามีปัญหานะครับ ถามว่ามีปัญหาได้ไงนะครับ ก็โลหะที่ใส่ไว้ในใบหน้านะครับ อย่างเช่นทองเนี่ย เมื่อผ่านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เวลาเข้าอุโมงค์ทำ MRI เนี่ยมันจะเกิดความร้อนขึ้นรอบๆโลหะนะครับทำให้เกิดอาการ burn ขึ้นมาได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ย ถ้าเป็นสกรูที่ใส่กับคางเนี่ยมันจะมีปัญหาไหม นะครับ ก็เลยขออนุญาตมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นใดนะครับ ก็ขออนุญาต ชักชวนพวกเรานะครับ ไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับ ใน DRK Channel นะครับ โลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับจำนวนคนติดตามนะครับ ก็เป็นกำลังใจอย่างดีนะครับ ให้กับพวกเรานะครับเนาะ ก็อยากให้พวกเรา ช่วยกดไลค์นะครับ บอกต่อนะครับ คลิปดีๆที่อยากจะเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็วันพุธก็พูดเรื่อง Health and Beauty วันศุกร์ก็จะเป็นคำถามที่น่าสนใจจากทางบ้านนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะ อ่ะมาดูกันนะครับ ก็ วัสดุที่เขาใช้ยึด ตำแหน่งต่างๆ บนบริเวณใบหน้าที่เป็นโลหะเนี่ยมันมีใช้มานานแล้วนะครับ ก็เป็นงานศัลยกรรมตกแต่งแก้ไข โดยเฉพาะเคสจากอุบัติเหตุใช่ไหมกระดูกหน้าหัก เคสผ่าตัด กะโหลกศีรษะ การแต่งกระดูกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ใช้โลหะพวกนี้ มานานมากๆแล้ว มันจะมีทั้งเป็นสกรูและเป็นแผ่นที่เป็นเรียกว่า plate system นี้เป็น plate และสกรูนะครับแต่คำถามคือ มันเข้าอุโมงค์ MRI ได้ไหมนะครับ โลหะส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยครับก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น ทำมาจากวัสดุส่วนใหญ่จะเป็นไทเทเนียมนะครับ ก็จะมีส่วนผสมเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะมีนิกเกิลหรือโลหะอย่างอื่นเนี่ยผสมอยู่บ้างแล้วแต่บริษัทนะครับ แต่ว่าที่จะเล่าให้ฟังคือโลหะพวกนี้เป็นโลหะที่ใช้ทางการแพทย์มานานแล้ว แล้วก็ไทเทเนียมเนี่ยเป็นโลหะที่มันมีความเฉื่อย นะครับ ก็คือร่างกายกับโลหะไม่ทำปฏิกิริยาต่อกัน ไม่เกิดสนิม นะครับ ถ้าเราเอาเหล็กใส่เข้าไปนะครับ พวกนี้มันจะเป็นสนิม นะครับ ก็จะมีเกรดอีกเกรดหนึ่งเขาเรียกเป็น stainless steel ก็คือเป็นเหล็กที่ไม่เป็นสนิมใส่เข้าไปนะครับ แต่ว่าเหล็กพวกนี้จะค่อนข้างหนา นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับไทเทเนียมแล้วบางกว่าไทเทเนียมถูกกว่านะครับไทเทเนียมดูดีกว่านะครับเนาะในระยะในการใช้งาน นะครับ ที่ก็มาดูกันนะครับ ก็ให้เห็นชัดๆนะครับในตำแหน่งต่างๆ กระดูกหน้าหักนะครับเนาะเขาก็ใช้ plate และสกรูพวกนี้ในการยึด การเลื่อนขากรรไกรการยุบโหนกนะครับ การสไลด์ปลายคางก็ใช้โลหะแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ คือไทเทเนียม มันก็จะมีแผ่นที่เป็น plate เป็นโครงเป็นแผ่นๆนะครับ แล้วก็มีสกรูที่เจาะลงไปในรู สกรูมาขยับก็ประมาณนี้ นะครับเนาะก็ ของที่DRK เราใช้ก็เป็นยี่ห้อ Osteomed นะครับเนาะอันนี้ก็เล่ายี่ห้อให้ฟังเลย สกรูก็เป็นตัวหน้าตาประมาณนี้ Auto Drive นะครับ ตัวมันเองเขาเรียกว่า Self Tap ก็คือเราไม่ต้องใช้สว่านเจาะเราใช้ตัวไขเนี่ยไขมันก็กินเนื้อกระดูกเข้าไปได้เลยนะครับเนาะก็เป็นการประหยัด แรงแพทย์ด้วยนะครับ เนาะก็มีต่างๆต่างๆนานาต่างๆนานามากมายในเบอร์ที่เราใช้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ประมาณ 6-8 มิลนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้โดยประมาณ นะครับ นี่ให้ดูมาเลยนะเนี่ยว่าใช้อะไร นะครับ ที่มาดูกันนะครับว่า Titanium and MRI Safety มันมีไหมนะครับเนาะก็อ้างอิงจากงานวิจัยเมื่อประมาณ 2019 นะครับ ตีพิมพ์ในวารสารทาง Plastic Surgery นะครับว่า ความปลอดภัยมันมีไหมนะครับ ก็สรุปเลยนะครับว่า ไทเทเนียมกับ MRI Safety มีนะครับ มันไม่ต้องกังวลเลยนะครับ อันนี้พูดในระดับงานวิจัยนะครับคำถามคือ ถ้าคนไข้ แบบไหนนะครับที่จะต้องไปทำ MRI อย่างยกตัวอย่างเช่น สมมติคนไข้มาทำสวยและอาจทำกระดูกหน้าหรืออะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งเสริมคางก็ตาม ในหัวข้อนี้มันเสริมคางใช่ไหมครับ แล้วมีเหตุที่จะต้องไปทำ MRI เช่นอาจจะป่วยเป็นโรคอะไรก็ได้ อาจจะเป็นเนื้องอกในสมอง หรืออาจจะเป็นก้อนหรืออะไรก็ตามนะครับ หรือมีอาการปวดศีรษะที่หาสาเหตุไม่ได้นะครับ แล้วก็คุณหมอก็ต้องการทำ MRI เช็คหน่อยว่าสมองเป็นยังไง แล้วเมื่อคุณหมอก็ทราบมาว่าเราเคย ใส่ ไทเทเนียม plate สกรูไว้ตามกระดูกใบหน้าเนี่ย หรือแม้กระทั่งคางเนี่ย มันจะทำ MRI ได้ไหมนะครับ สรุป สั้นๆเลยว่าทำได้ตามงานวิจัยอันนี้นะครับ 2019 เนาะก็อยากจะเห็นดังนี้นะครับ เนาะก็ให้โชว์เคสคางหน่อยก็แล้วกันไหนๆก็มาเรื่องคางแล้วแผลในก็ล็อกสกรูนะครับก็ทำได้อย่างปลอดภัยนะครับเหตุผลในการล็อกสกรู ก็เล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วนะครับป้องกันไม่ให้มันเคลื่อนได้ถึง ขนาดที่เอางี้ดีกว่าถ้าไม่ล็อกสกรูโอกาสเคลื่อนได้ประมาณ 8% นะครับหรือประมาณ1ใน 10 เลยนะครับเนาะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะการล็อกสกรูช่วยป้องกันไม่ให้ตัวซิลิโคนมันกระเดิกนะครับคือกระดกขึ้นนะครับทำให้ตัวซิลิโคนผิวด้านในมันแนบกับตัวกระดูกเป๊ะๆนะครับทำให้รูปทรงของคางเนี่ยเป็นธรรมชาติมากที่สุด นะครับ แผลนอกก็ได้แผลในก็ได้นะครับความแตกต่างกันไม่มีนะครับสวยงามได้เพียงแต่ว่าแผลนอกเนี่ยข้อด้อยคือมีแผลเป็นข้อดีคือพักฟื้นน้อยกว่านะครับ เนาะดูในลายที่ทำเนาะ cleft chin คางตูดเนาะ cleft ที่แปลว่าร่องนะครับ cleft chin ก็คือคางเป็นร่องตูดเหมือนนักสนุกเกอร์เนาะก็ เสริมชิ้นคางเข้าไปล็อกสกรูนะครับแล้วก็เย็บแต่งกล้ามเนื้อ mentalis ในแนวกลาง ให้มันแนบเข้าหากันนะครับ อันนี้ก็ คางเล็กนะครับสบฟันปกติก็เสริมแล้วก็สวยงาม เนาะคางผู้ชายตัดไปหน่อยก็อยากให้มันวีนิดนึงก็สวยงาม นะครับทุกลายที่โชว์นี่คือล็อกสกรูหมดนะครับ สั้นนะครับก็สวยงาม มนปั้นไปขั้นมีพื้นที่เยอะขึ้นอีกหน่อยก็สวยงามนะครับเนาะ แผลนอกก็สามารถหายได้ดีนะครับหลังผ่าตัดประมาณ2อาทิตย์นะครับก็เรียบร้อยดีมากๆเลยนะครับ เนาะก็วันนี้ก็มาเร็วไปเร็ว สุดท้ายก็อยากจะแจ้งให้ทราบนะครับว่าMRI นะครับปลอดภัยมากๆนะครับถ้าเราจะมีชิ้นส่วนไทเทเนียมอยู่บนใบหน้าร่างกายใดๆก็ตาม นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยยกเว้นอย่างเดียวสมมติว่า ตัวเนื่องจากตัว ไทเทเนียมมันเป็นโลหะใช่ไหมครับสมมติเราทำ MRI บนใบหน้าเนี่ยมันจะมีลักษณะสะท้อน เรียก scatter ก็คือทำให้เงาสะท้อนเกิดขึ้นรอบๆตัวโลหะนะครับทำให้อาจจะเห็นบางตำแหน่งของกระดูกได้ไม่ชัดเจน นิดหน่อยนะครับเพราะว่าในบางยี่ห้อโดยเฉพาะยี่ห้อที่ผมใช้เนี่ย จะเป็นไทเทเนียมบวกกับตัวนิกเกิลนิดนึงนะครับตัวนิกเกิลเนี่ยจะเป็นตัวที่ scatter ทำให้เกิดการชิ่งการสะท้อนของโลหะ ที่อยู่บนใบหน้านะครับทำให้ภาพที่มองเห็นจาก MRI เนี่ยอาจจะเบลอในบางส่วนนิดหน่อยนะครับซึ่งก็ไม่ได้มากอะไรถ้าจะมีก็มีเรื่องนี้เท่านั้นเอง นะครับเนาะก็โดยรวมคือสามารถทำ MRI ได้อย่างปลอดภัยนะครับสัปดาห์นี้ก็สั้นๆเนาะจะได้ใช้วันหยุดกันอย่าง มีความสุขก่อนแยกย้ายกันไปนะครับก็ขออนุญาตฝาก DRK คอลลาเจนเปปไทด์ 100% นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพวกเราด้วยนะครับทานวันละ5กรัมต่อวันบำรุงผิว ทานวันละ10ถึง15กรัมต่อวันก็บำรุงกล้ามเนื้อข้อต่อและกระดูกนะครับระยะเวลาสำหรับผิวพรรณที่จะดีขึ้นให้เห็นก็คือประมาณสัก3เดือนนะครับแต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อก็สัก6เดือนนะครับถ้าถึงกระดูกเลยเนี่ยข้อต่อเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาถึง1ปี เป็นอย่างน้อยนะครับเนาะก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ